นี่
สวัสดีครับผมเกนนะครับผม
แน่นอนครับ
ขอเอ
Okay, let's go.
โอ้โหโอ้โหโยก โยกโคตรลำบาก
เอ้ย อ้าวเฮียแล้ว เฮียแล้วเฮียแล้วกลางรูด
เอ้ยเอ้ยไม้ขึ้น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 ระวังไม้ระวังไม้ สวยแล้วเฮ้ยไม้กี่ตัว
L ตัว L ตัว
โอ้โหเหี้ยโยกลำบากที่ไหน
อ้าวไอ้ เออ
เฮ้ยอย่าไปทำโยกก่อนว่ะแม่งเอ้ยโยกลำบากที่ไหนเลย
ลูกหมดไอ้เหี้ย
คน ลำบากจัดอะ
Okay, let's go.
คือไม่ต้องโยกไปทางเดียวอะ แล้วไอ้เข้าไอ้เข้าไอ้เข้าไอ้เหี้ย
โอ้โห
แตกแตกแตก
หมวกหลุดไอ้สัตว์
L ตัวนะ
ไรหน้าไอ้เหี้ย บนหัว โอ้โอ้โอ้
Bomb has been planted.
เอา ไปหลุดมานะ
โอ้ โยกแม่งลำบากจัด
ใครหลุดวะ
All right, let's move out.
พีเอฟ L ขึ้นพีเอฟไอ้เหี้ย
L ตัว
L ตัวไอ้ฟุก
L ตัวพี่
หน้า L อ้าว หน้า L กับ L อ่ะ กลางละ มีหัวเชือก หน้า A พี่เอฟ
อ่า
Okay, let's go.
อืมจริง เออ
เออ L เหี้ย L สองเลยล่ะยาวตัวเฮ้ยพีเอฟ
เฮ้ยเฮ้ยห้องเอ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 
ไอ้นั่น
เอเอวางแล้ว
ไกหน้า B เข้า แล้ว
Bomb has been planted.
B เข้าแต่ A วาง
เอเอ
ไกหน้า
หุย
หาพีเอฟแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ยาวตัว
Double kill.
หน้าไม่ครบตัว
Triple kill.
แม่
ไอโต้
หน่อย ของจริงสัตว์
เฮ้ย
โอ้โห
11
โดนคิด เดี๋ยวดิ
Okay, let's go.
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งอยู่
โอ้
เย็ดเอาดิ
ย
สัตว์เหลือหนึ่งควาย
<laughs> เงือบแบบมีเงือบอ่ะ
All right, let's move out.
หน้า L
เอไม่มีเลยว่ะ
L
เอาพีเอฟแม่งบางโพแล้วพอดี
L สอง
L สองพี่
โอ้ยเฮีย หันมาหน้าสะบัดเด่น L L พี่
ยาว
ยาวเข้าหลุม
ลูกตาย
เอ้ย มีเงือบอ่ะ
All right, let's move out.
เขาจริงว่ะ
โดนไล่ไปตอนหนึ่งช็อต
<laughs> เฮ้ยเอเอ
L P F เป็ดเลย นั่นแหละยิงหัวเลย โอ้ย L ไอ้เหี้ย
ยาว L
Bomb has been planted.
โอ้ยหกเลย
อุ้ยเด้งเด้ง
มาจ้ามิดมาแล้ว
ไอ้เหี้ยก็รู้อยู่ลงโยกไปก็ได้
ทำไม
Okay, let's go.
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ยมันเอาบีอีกแล้วอะ
กลางตัวพี่กลาง กลางออกกลางออก
เฮ้ยกลาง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 
ระวังขึ้นห้องไม้นะ
กลางขึ้นกลางขึ้นตัว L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 
ที่วางบีที่วาง
สาวล้มนะสาวล้ม
ที่วางบีแล้วสวย
สวย
ในเอตัวในเอสอง
โอ้ยยิงยากว่ะ
Bomb has been planted.
หรือเปล่า หน้าเอหน้าเอ
ไอ้เหี้ยแล้วก็ตัวเอง
โอ้โหยิงยับ
เลือดแน่รอบเนี้ยออกห้องแล้วฉัน
เฮ้ยหนีเว้ย
Bomb defused. Win.
โหดเกินเย็นแม่102 ขีดแล้วเว้ย
เราต่อ
เอ้ยละลำ
เราจะขีดแล้วเว้ยโอ้โหไอ้บอลสองขีด
ขยันยิง ไอเราใครหลุดปะ กูนี่เด็กบ้านจริงมีห้าอ่ะ
เอาดิเออเอาดิเอาดิเอาดิ
หาเว้ย เอาไป
อ้าวอะ ได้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 
น้ำหมดเลยได้
เออแม่งเมื่อกี้ยังติดเลยรอบไปแล้ว
All right, let's move out.
ไปแล้วครับผม เฮ้ยมีวิ่งแล้ววะมีวิ่งมา
ปู่ซ่าเข้า
Chain headshot.
อยู่หลุม
เฮ้ย
Bomb has been planted. Triple kill.
อะไรของมันวะ เออ
Okay, let's go.
โอ้โหดัน
โอ้โห หัวแตก เฮ้ย เฮ้ยซ้ายซ้ายพี่ซ้าย
เอ
เฮ้ย
เล่นไอ้สัตว์เก็บ
อ
เฮ้ย
ห้าเย็ดแม่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
อย่างโหด
Okay, let's go.
ไม่โดนหัว อะไรมาไอ้สัส
Bomb has been planted.
โอ้ยมุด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 
เฮ้ยไปไหนหน้าบอล โอ้หลุมบอล
โอ้ยเฮีย
โอ้ยไม่ตายเหี้ยเอ้ย499ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันมุดตวงจริง
Bomb defused. Mission fail.
หิวหิว
หิวหิว
Let's go.
เชื่อมตัวแล้ว
เอายาวดัน
มาแล้วพี่มาแล้ว
สวย
โอ้ยโอ้ยกลางดันกลางดัน
กลับไปแล้วกลับเข้ากลางมาแล้ว
หลุมหลุม
เข้าไม้
เรียบร้อย
Okay, let's go.
โอ้โหมันต้องยิงกูด้วยอะ
โอ้ย เอา โอ้ แอลตัว
หายแล้ว
เหมือนกูเล่น CSGO ไงไม่รู้
Okay, let's go.
กกยิงแม่งเลย
หลัง A2 หลัง A2
ไอ้เหี้ยบอกว่าบี
โคตรฮา
กะไว้
All right, let's move out.
ทำไมต้องเรียงยศด้วย2 ขีด 1 ขีด 1 ขีดทั่วโลก
คนโลก ก็คนมันกาก
<laughs> อุ้ย
เอาเด้เอาเด้
โห
คิดอีกแล้ว โดนตลอดเลย มาแล้วชื่อ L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  คิด
Bomb has been planted.
เอ อ
Red team win.
อ๋อ เฮ้ยจะอัพแล้ว จะอัพแล้ว เฮียเตะ
รอรวม